สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน การดูดวงเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และอะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีนะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทีนี้เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย คนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้าง เลือกมา สิบสอง ใบ สิบสอง ใบคือ สิบสอง ตำแหน่งนะคะ ได้ไพ่ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงหน้าไพ่กัน อ่า เรามาดูตามหน้าไพ่กันนะคะ เอ่อ ใบแรกของคุณเป็นตัวตนของคุณนะ เป็นดาวศุกร์กับดาวเกต ทีนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า เนี่ย คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองตัวคุณนะ อ่า หรือคุณอาจจะมีความเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องของเป็นคนมีเสน่ห์ อ่า ถ้าเป็นคนมีเสน่ห์ปุ๊บเนี่ย อาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ บางคนจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะคะ วิเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นอะไร อาจจะเป็นเรื่องของการเงินเอง เป็นเรื่องของความรักก็ได้ค่ะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางที อืม บางคนเนี่ย อาจจะได้พบกับบุคคลเก่าๆ หรือไปสถานที่เก่าๆก็ได้ค่ะ ทีนี้เรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคุณแม่เป็นดาวอังคารกับดาวมฤตยูเนี่ย การเงินคุณอาจจะได้มาจากความขยันความอดทนของคุณเองนะ หรือได้มาจาก ได้มาจากการที่คุณได้ไป ขายผลงานอะไรของคุณก็ตามเหมือนกัน หรือบางคนได้จากสิ่งลี้ลับเร้นลับ บางคนได้จากสิ่งที่ไม่คาดคิด ทีนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ย แต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะ บางคนก็อาจจะได้จากโชคลาภก็ได้ บางคนอาจจะได้จาก เอ่อ ญาติพี่น้องก็ได้ หรือบางคนได้จาก ผลงานคุณที่คุณขยันทำมาก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายคือค่าใช้จ่ายในการที่คุณ จ่ายในเรื่องการลงทุน ต่างๆ ลงทุนในรูปแบบ การเงินระบบแบบใหม่ หรือลงทุนในเรื่องของ การไปซื้อ เอ่อ เครื่องมือสื่อสารใหม่เพื่อที่จะมาทำงานของคุณได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ย ก็อาจจะ หมดไปกับการทำศัลยกรรมเสริมความงามก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูดีๆนะ การทำศัลยกรรมต่างๆ ทีเนี้ย บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการ ค่ารักษาพยาบาลเอง การจ่ายค่าประกันต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือมีเหตุให้ต้องจ่ายเพราะคนอื่นอ่ะ ตึงก็เตือนเรื่องการเงินนิดนึงอ่าการเงินเนี่ยเอ่อมองว่าถ้ามีเงินเก็บแล้วนะคุณก็มาถูกทางนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเงินเก็บเนี่ยคุณก็ต้องไปบริหารจัดการกันให้ดีๆเอ่อเก็บเงินกันไว้ค่ะ เวลาคุณเกษียณจะจะไม่ได้เดือดร้อนเนาะ ไม่ต้องกลับไปทำงานเพื่อแลกเงินกันอีก หรือใครรายจ่ายมากกว่ารับ คุณก็ทำบัญชีดูค่ะ แล้วดูว่าบัญชีรายจ่ายฟุ่มเฟือยของคุณคืออะไร ลองไปบริหารจัดการกันดูนะ แล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าอยากเสี่ยงโชคกันก็ซื้อกันไว้พอประมาณ เพราะเราไม่รู้หรอกพื้นเดิมของชะตาชีวิตเรามีโชคจากการเสี่ยงโชคไหม ถ้ามันไม่มีจากการเสี่ยงโชคอ่ะ มันอาจจะได้มาจาก น้ำพักน้ำแรง หยาดเหงื่อ หยาดเหงื่อแรงกายของคุณเองเนาะ อ่า อันนี้ก็ดูดีๆนะคะ ลองตัดเงินที่คุณซื้อลอตเตอรี่เยอะๆเนี่ยไปเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่งจะได้มีเงินเก็บกันค่ะ ทีนี้ดูที่ ตำแหน่งสาชะเป็นดาวอังคารกับดาวเกต ตำแหน่งสาชะเนี่ยคิดว่านะมันเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมตัวการติดต่อสื่อสาร การประสานงานประชาชนลูกค้าการสังสรรค์ก็ได้ ที่หน้าไพ่เป็นดาวอังคารกับดาวเกตก็บอกว่างี้อาจจะไปเขาเรียกว่าคุณบางคนนะจะได้มีการเดินทางไปพบ เจอเจอเพื่อนเก่าเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยในเดือนหน้า เดินทางบ่อยมันอาจจะเป็นการเหนื่อยล้าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ดูที่สาเหตุแต่ละคนนะคุณจะเดินทางกันเรื่องอะไร หรือบางคนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่บางคนอาจจะมีการเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ที่คุณต้องการไปขอกันนะนะ หรือถ้าใครมีการสังสรรค์อะไรเกิดขึ้นน่ะก็ระมัดระวังที ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการกระทบกระทั่งกันส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของความคิดเห็นเรื่องของการพูดจานี่แหละก็ระมัดระวังนิดนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งพันธุกันบ้าง ตำแหน่งพันธุเห็นไหม พันธุคือคนในบ้าน คนในครอบครัวก็ได้ค่ะ คนที่ทำงานก็ได้ รวมถึงในเรื่องของเอ่อบ้านรถที่ดินทรัพย์สินต่างๆ เอ่อ มองว่างี้ หน้าไพ่เป็นดาวพุธกับดาวพระราหู อันนี้คู่วิวาทะคู่ขัดแย้ง มันอาจจะมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นในที่ทำที่บ้านตัวเอง ทีนี้ความขัดแย้งต่างๆเนี่ยน่าจะเกิดจากการใช้คำพูดที่ไม่ เอ่อ ไม่ ไม่คำพูดที่ทำให้แต่ละฝ่ายไม่พอใจไม่สบายใจเงี้ย ถ้ามันมีจริงๆนะ ไม่รู้ว่าในสถานสถานการณ์ตรงนั้นน่ะเป็นตัวคุณหรือคนในครอบครัวคุณพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดี แต่ทีเนี้ย เราไม่สามารถที่จะห้ามคนอื่นพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีไม่ได้ใช่ไหม เราก็อยู่ที่ตัวเราแหละ หรือถ้ามันจะเริ่มจากตัวเรา เราก็เงียบดีกว่า มันปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะเราไม่สามารถจะห้ามคนอื่นได้นะ ต้องบอกงี้ หรือ เอ่อ มี การ ฟ้องร้องเรื่องของทรัพย์สินต่างๆกันไหม เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดินกันเกิดขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าเห็นไหมพระราหูเนี่ย มอง เอ่อ มองมาที่ เอกสารตัวนี้ ลอดผ่านมาเนี่ย บางคนอาจจะเรื่องของพวกนี้ก็ได้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดให้ดีๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือการซื้อขายบ้านรถที่ดินเนี่ย คุณดูเรื่องเอกสารให้ดีๆ เอกสารสัญญา เช่นอย่างคนน่ะซื้อรถเนี่ย โอนลอยอ่ะ อันนี้ไม่เอานะ เพราะว่าเราไม่รู้เขาไปทำอะไร ถ้าโอนก็คือให้โอนเป็นชื่อของคนซื้อไปเลยนะคะ เป็นการป้องกันได้นะ ทีนี้ที่ตำแหน่งปุตตะกันบ้างค่ะ ปุตตะคือตำแหน่งบุตรบริวารทุนสัตว์เลี้ยงอ่ะ โปรเจกต์คนต่างๆ คุณการเดินทางระยะใกล้ก็ได้ อันนี้เป็น อ่า เป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวพระราหูเนี่ย มองงี้ บุตรบริวารเราเนี่ย อาจจะมีการไป เอ่อ เดินทางไปอบรมสัมมนาไหม หรือมีการเข้าค่ายเกิดขึ้นไหม อ่า ถ้ามีเนี่ย บางทีเนี่ย การสื่อสาร ระหว่างคุณกับบุตรบริวารคุณเนี่ยอาจจะมีการที่ ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างนี้ หรือการติดต่อสารมันอาจจะไม่เสถียร โทรศัพท์แล้วมันไม่ค่อยติดไม่ชัดก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งบางทีอ่ะ เรามี ลูกน้องไหม เออ เรามีลูกน้องเนี่ย เราเองต้องระมัดระวังคำพูดของลูกน้องเรา ในการที่เขาพูดอะไรกับลูกค้าเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังหนึ่ง หรือตัวคุณเองกับลูกน้องคุณเนี่ย การพูดจาเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง บางทีมันอาจจะสร้าง เรื่องของ ความ ไม่เข้าใจกันก็ได้ หรือปัญหาก็ได้นะคะ ก็ซอฟต์ๆกันหน่อยเนาะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวข้องอะไรกับ บุตรบริวารหรือเปล่านะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าบุตรคุณอยู่ในเรื่องของการใช้สื่อสารต่างๆในโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าเขาใช้คำพูดแบบไหนนะคะ รวมถึงโปรเจกต์ของคุณเองบางทีมันอาจต้องมีเรื่องให้ต้องคุณแก้ไขก็ได้แต่การแก้ไขของทุกคนเนี่ยมองว่ายังแก้ไขก็ได้แต่เพียงว่าบางทีเราต้องไปหาความรู้อะไรเพิ่มเติมเกิดขึ้นไหมนะคะของแต่ละคนเนาะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งอริบ้างตำแหน่งอริเนี่ย อริก็คือมุมบวกเนี่ย เวลาเราจะเริ่มบุกเบิกอะไรก็ตามเนาะหน้าไพ่เป็นอาทิตย์เอ่อ ดาวดีดาวพฤหัสเนี่ยมองอย่างนี้ว่าให้คุณตั้งใจทำหน้าที่ ของคุณเนี่ยไม่รู้คุณจะเริ่มทำให้ตั้งใจทำหน้าที่ดีที่สุดความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยความละเอียดความรอบคอบ อย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆแล้วใช้ความฉลาดของคุณเองนะเออแล้วก็สังเกตสถานการณ์รอบด้านคุณว่าขณะนั้นน่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นคุณสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆให้ดีได้หรือประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบอ่ามุมลบมุมลบเนี่ย คือปัญหาอุปสรรค โรคภัยคือใครล่ะ เจ้าหน้าที่รัฐไหมหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนไหมตัวบทกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับหรือเปล่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายก็ได้ คนต่างถิ่นต่างแดน นักการเมืองผู้ ผู้นำ ผู้มีอิทธิพลต่างๆผู้นำท้องถิ่น คนกลางคืน เอ่อคนที่ทำธุรกิจสีเทาเนี่ยสามารถสร้างปัญหาคุณได้นะคุณก็ต้องไปดูว่า มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องว่าเราไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่ง ปัตตานีบ้างปัตตานีเห็นไหมเป็นพระอาทิตย์กับพระราหูเนี่ย แสดงว่าเออคนมีคู่เนี่ยคุณอาจจะมีความอึดอัดในเรื่องของ คู่ของคุณเองอึดอัดอย่างไรเนี่ยเออตามไพ่เป็นพระอาทิตย์กับพระราหูอาจจะอึดอัดในเรื่องของการที่เขาเนี่ยรุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทีนี้รุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยอันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรบางคนเป็นเรื่องของความรักเป็นคนบางคนเป็นเรื่องของการพนันขันต่อการเอ่อเสพของมึนเมาติดเหล้า อะไรก็ว่าไปเนาะหรือเป็นคนคู่คุณเป็นคนใจร้อนด้วยอ่ะมันอาจจะมีเรื่องของคำพูดคำจาต่างๆที่อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจ แต่ทีเนี้ยมองว่า ถ้ามี เราเองก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆดูสถานการณ์ตรงนั้นว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ชีวิตคู่ อ่า ราบรื่นไปด้วยดีนะคะลองไปปรับดูนะของแต่คนน่ะว่าคุณจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ยังไงเนาะแต่เพราะว่าคือต้องฉลาดในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นน่ะความฉลาดคุณน่ะแล้วความใจ ต้องใจเย็นด้วยในสิ่งที่คุณจะแก้ปัญหาตรงนั้นเนาะ ทีนี้ถ้าไปมองคนโสดคนโสดคุณอาจจะเจอคนเนี้ย มีความโดดเด่น เกิดขึ้น อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนอ่า เป็นพวกนักการเมืองผู้มีอิทธิพลก็ได้ผู้ผู้นำท้องถิ่นหรือคนกลางคืน หรือคนทำธุรกิจสีเทาแต่ทุกอย่างเนี่ยขอให้ใช้ระยะเวลาอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นค่ะค่อยๆเลือกเนาะ แล้วคนที่หาคู่ผ่านแอปก็เหมือนกันหรือใครที่เรื่องความรักผิดหวังไปตลอดเนี่ยลองไปดูดวงดูว่าในพื้นเดิมเรื่องความรักเราดีไหมเอาความรักดีก็มีไปความรักไม่ดีไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะคุณจะได้พบความผิดหวังมีเวลาแล้วอ่ะเราไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้หาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยวไม่จำเป็นต้องไปเปย์ให้ใครนะเพราะส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังสมหวังนะคะ ส่วนใครที่จะใช้ชีวิตคู่อ่าคุณลองถามใจตัวเองก่อนว่าพร้อมที่ทำหน้าที่สามีภรรยาหรือยังครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหมเพราะแต่ละศาสนาเขามีข้อจำกัดนิสัยและสไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ดูตำแหน่งมรณะกันบ้างตำแหน่งมรณะเป็นดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ ตำแหน่งมรณะก็คืออ่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้หรือบุคคลอื่นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะทำให้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ่ามีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้ค่ะมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนแต่ทีนี้ว่าเอ่อเป็นเรื่องของ เอ่อ ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ก็มองว่าบางคนอาจจะ ปรับตัวเองโดยที่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความใจเย็นลงก็ได้มีความสุขุมมากขึ้นก็ได้ไม่ใจร้อนก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนอ่ะอ่าบางคนอาจไปทำตาอ่า ทำตาก็ได้เหมือนกัน หรือไปทำฟันอ่าเราอาจจะไปทำฟันแบบไหนล่ะ ให้ดู ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้างมุมลบเนี่ยมรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครล่ะตัวเราก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคให้ตัวคุณรวมถึงเรื่องของโรคภัยด้วยนะคะ แต่เป็นอย่างไรเนี่ยดูที่สถานการณ์แต่ละคนนะหรือบางทีเนี่ยมองว่าบางทีเราอาจจะมีปัญหากับเอ่อดาวที่คืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ อ่าหรือหน่วยงานภาครัฐก็ได้แล้วอาจจะเป็นเรื่องของ อืม วัดวาอารามก็ได้ที่เรามีปัญหาแม้กระทั่งบางทีมีปัญหากับ โรงงานอุตสาหกรรม เกษตรกรเองโรงงานปุ๋ยหรือคนที่ค้าขายพวกวัตถุ โบราณต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะลองไปดูนะแต่ละคนมันจะแตกต่างกันไปนะ ทีนี้ดูที่ ตำแหน่งสุภาพบ้างตำแหน่งสุภาพคือ เป็นดาวอังคาร ดาวอังคารน่ะ มองงี้สุภาพคุณน่ะสุภาพเนี่ยมีเอ่ออาจจะเป็นเรื่องของตัวแทนคุณพ่อก็ได้ เอ่อแล้วเป็นเรื่องของ เจ้านายก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานได้หมด นี่มองว่าถ้าเรายกตัวอย่างเช่นอ่าอาจจะเป็นตัวเจ้านายคุณเจ้านายคุณอาจจะมีความขยันมากเลยขยันทำงานนู่นทำงานนี่ดูแลลูกน้องอย่างดีเขาเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ อ๋อก็เรียกว่าออฟฟิศซินโดรม อ่าอาจจะมีขยันมากยกทำนู่นทำนี่แล้วก็มาอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ หรือบางทีอ่ะมันอาจจะเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเนี่ย มันต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นไหมหมายความว่าในโดยอาชีพของคุณตำแหน่งคุณอ่ะอาจจะต้องแก้ไขอะไรตรงนู้นตรงนี้ก็ได้ขอให้ขยันให้อดทนเถอะยังไงอ่ะ ถ้าคุณมีนะ ปัญหาที่คุณต้องแก้ไขมันแก้ไขได้นะคะดูแต่ละคนเนาะทีนี้เรื่องการงานบ้างการงานคุณเป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวเกต บางคนจะมีโชคลาภโชคดีจากการงานคุณนะแต่ทีนี้จะโชคดียังไงก็ ดูของแต่ละคน ตามนโยบายไม่เหมือนกันหรือบางคนเนี่ยการงานคุณต้องมีการไปอบรมสัมมนานะไปเรียนหลักสูตรต่างๆที่เกี่ยวกับการงานคุณเองหรือบางคนจะมาเครียดวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องการงาน เครียดยังไง ก็ดูของที่แต่ละคนกันหรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นการเนี่ย เอ่อ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวเรื่องการงานไหม หรือการเรียนก็ได้ลองปรับดูนะเพราะว่าแต่ละคนน่ะ อายุมันก็ไม่แตกต่างกันไปเนาะเนี่ยลองไปปรับดูจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งราพะนะตำแหน่งราพะเป็นดาวพุธเห็นไหมแสดงว่าลาภผลคุณได้จากการเดินเดินทางติดต่อสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์นะเดี๋ยวนี้มันเรื่องของสื่อออนไลน์ด้วยนะถ้าใครทำเนี่ยก็จะมีเข้ามา เข้ามามากน้อยแตกต่างกันไปอยู่ที่พื้นเดิมด้วยนะคะ รวมถึงคำพูดพ่อค้าแม่ขาแม่พ่อค้าแม่ขายอ่ะคำพูดของคุณก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้เหมือนกันนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งวินาศบ้างตำแหน่งวินาศคือคนใกล้ตัวสิ่งที่ช่วยเหลือคุณได้สิ่งปกปิดเป็นดาวพุธกับพฤหัสบดีพฤหัสบดีเนี่ยมองว่า เอ่อ ในมุมบวกเนี่ย คุณจะได้คนใกล้ตัว กับ ดาวพุธอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดก็ได้ เอ่อ คำพูดที่ทำเงินให้คุณเงี้ย คำพูดจาดีๆ รวมถึงเรื่องของ ในหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตัวบทกฎหมาย หรือครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายเนี่ย ช่วยเหลือคุณ แต่ก็ดูว่าสถานการณ์ตรงนั้นของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับใคร แต่ถ้ามองในมุมลบ วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยนะคะ คือใคร บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ย ก็สามารถเป็นปัญหาคุณได้ แต่เป็นอย่างไรของแต่ละคนก็ ค่อยๆแก้ไข ไม่ต้องรีบร้อนให้ใจเย็น ทุกอย่างเนี่ย มันแก้ไขกันได้หมด แต่เพียงว่าบางอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขนะคะ ก็คือใจเย็นเนาะ ทีนี้ เรามาดูเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องของ เอ่อ สายตา ความดัน เบาหวาน เลือด หัวใจ สะโพก ต้นขา เท้า เอ่อ โรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ โรคภูมิแพ้ โรคลมทุกชนิด ฟัน เข่า กระดูก โรคเกาต์ เส้นประสาท ประสาทกิน แล้วก็เป็นเรื่องของแขน ปาก ท้อง กระเพาะ โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู เอ่อ แล้วก็สัตว์ที่สามารถสร้างความรำคาญคุณได้คือเรื่องของมด หนู ปลวก แมลงสาบนะคะ ทีนี้ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีใช่ไหม ลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่นะแนะนำว่าการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือนทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ของเราเข้าสังคมผู้สูงอายุละ ก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ ส่วนใครน้ำตาลไขมันปกติออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ทีนี้ใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งมาดูว่าไพ่มหัศจรรย์เนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณนำไปเสริมดวงที่ไหนกันบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวทั้งหมดสามใบ อ่า เขาให้คุณไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ใบที่สองให้คุณไปถอนคำสาบาน อันนี้ อันนี้ไม่ทราบว่าใครสาบานอะไรกันไว้บ้างเนี่ย ใบที่สาม อ่า ไปไหว้พระอรหันต์จี้กง ขอเรื่องบรรเทาทุกข์การค้าขายเรื่องสุขภาพ อันนี้ถ้าคนที่สายจีนเนี่ยถ้าจะรู้จักเนาะ แต่ทีเนี้ยสะดวกทำตามไพ่แนะนำก็ได้ค่ะ ไม่สะดวกไม่เป็นไร เอ่อ คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนก็ได้ ก็ถือที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละ ก็ถือเป็นการเสริมดวงเหมือนกัน แต่อาจจะมีบางคนเท่านั้นที่มีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีเงินจำนวนจำกัดเนี่ยไม่สามารถใช้เงินในการไปเสริมดวงได้ใช่ไหมคะเรามีวิธีการเสริมดวงโดยไม่ต้องใช้เงินก็ได้คือการคิดดีพูดดีทำดีดูแลบุปการี เปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านแต่ไม่ต้องเผื่อแผ่เพื่อนบ้านนะหนูมีปัญหาดูคุณน่ะ สวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้วันละห้านาทีสิบนาที แรงกายจิตอาสาก็ถือเป็นการเสริมดวงได้หมดบุญกุศลเนี่ยมีอยู่รอบตัวหมดแหละแต่เราอ่ะจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำเพียงแต่ขอว่าอย่าห่างบุญอย่าทิ้งบุญบุญจะเป็นปัจจัยหนึ่ง จะทำให้เกิดสิ่งดีๆกับปาฏิหาริย์ทุกคนได้นะคะทีนี้พูดเรื่องการดูดวงกันบ้างเออ เออการดูดวงเนี่ยเราบอกว่า คือประสบการณ์ของตัวเองเนาะยี่สิบปีแล้วนะตอนนั้นน่ะไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ดูดวงไม่เป็น ก็ชอบดูหมอก็นั่งดูหมอเขาก็ทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก สามพัน ซึ่งเราไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ย เราก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน ปกติแหละแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิมาหลายปีมากอ่ะผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้น มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือทำให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดี น่าจะเกิดจากบุญกุศลที่เราทำแหละอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะแต่ถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้แนะนำว่าให้ไปทำบุญกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่านไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้ามาอาบ ผ้าถุงแม่คุณเองก็นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดไปเท้าได้เหมือนกันส่วนชายผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันแต่นี่เป็นความเชื่อของคนโบราณแหละ แต่คิดว่าทดลองทำดูก็ได้ค่ะคุณไม่ต้องเสียเงิน สิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณเองก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิสิ่งนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิแล้วกันค่ะ เพราะว่า หลักสูตรที่ศึกษามาเนาะเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะเขาจะมีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิบริกรรมเขาพุทโธเอาไว้ที่ไหนเขามีที่ที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้องคุณชอบอวัยวะส่วนไหนคุณไว้ส่วนนั้นคุณจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมดคุณก็ทำกันไว้วันละเล็กน้อยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะวันหนึ่งกระปุกออมสินเนี่ย จะเต็มบางทีไม่ทันเต็มทุกคนน่ะมีของเก่ากระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติจะรู้ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆเวลานอนเนี่ย คุณพุทโธไปเรื่อยๆค่ะโรคต่างๆเหล่านี้จะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ก็บอกเรื่องกรรมนะคะกรรมนี่มีสองประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดีกรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำกรรมของเราคือการกระทำของเราไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเองโดยวิธีไหนตามหลักศาสนาที่แต่คนนับถือหลักคำสอนพระเจ้าศีลห้าการสวดมนต์การนั่งสมาธิสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สิ่งคุณเจอเบาบางลงไปและเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองแต่ทุกคนน่ะจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เขาช่วย คือการทดลอง สุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อคุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนสามารถตัวรอดกันได้ ปัญหาอุปสรรคที่ทุกคนเจอนะคือแบบทดสอบ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ทุกคนแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะเข้ามาชมคลิป มาติดตามกดแชร์ต่างๆ ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ